สวิฟปีหนึ่งสามไมล์หกหมื่นกว่าเอง
อ่ะโอเคจบอ่ะ
โหยางแม่งสวยวะ สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะโอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
วันนี้เราอยู่ที่โตโยต้าชัวร์นะคุณเหลียง
โตโยต้าsure เอ็มไพร์นะครับตั้งอยู่ที่เดอะมอลล์บางแค
ของ ใช่ไม่
ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับต้องวิ่งคู่ขนานนะครับถึงจะถึงจะเจอนะ
ใช่ กรณีพิเศษใช่ อืม
ครับผม
วันนี้เราจะมา ถ่ายรถแต่ละรุ่นคร่าวๆแบบว่าเรียกน้ำย่อยก่อนว่าที่ชัวร์เราเนี่ยมีรถรุ่นอะไรบ้างแล้วราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคุณเหลียง
ครับ ใช่เพราะว่าเรามีทำคลิปเกี่ยวกับรถมือสองเอาไว้หลายคลิปแล้วมีลูกค้าถามหารถมือสองกับเรา
อืม อืม
นะครับวันนี้ก็เลยพามาดูว่าเรามีรถคันไหนบ้างนะครับที่จอดอยู่พร้อมส่งมอบเลย
ใช่ ค่ะ
นะครับ
เริ่มเริ่มแรกเลยดีกว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาข้างหลังเราเนี่ยเป็นตัว
ได้
ซี เอช อาร์
ครับ
หนึ่งจุดแปด Hybrid
ตัวนี้เป็นรุ่นไฮบริดนะครับ
ใช่
เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ
สังเกตแค่ตรงเนี้ยก็รู้แล้วว่าเป็นไฮบริดราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเอง
คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดปีอะไรครับ
สองพันสิบแปด คุณเหลียงสองปีเองแล้วสองปี
โอ้ รถสองปีเองนะ
ใช่ไมล์วิ่งอยู่ สองหมื่นแปดพัน นิด
โอ้สุดยอดเลยรถสองปีถ้าเป็นป้ายแดงก็ล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้เหลืออยู่แปดแสนกว่า
ๆใช่
นะครับแล้วสังเกตดูนะมันจะมีป้ายเขียนว่าตรวจเช็คแล้วสองร้อยสิบจุด
อืมตามมาตรฐานของชัวร์เขา
ใช่ Toyota sure นี่เป็นรถที่ที่มีมาตรฐานมากนะครับถึงเป็นรถมือสองก็จริงนะฮะแต่ผ่านการตรวจสอบสองร้อยสิบจุดเนี่ยทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่ารถคันนี้สภาพพร้อมใช้งานแน่นอน
ใช่
นะครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องกลัวโดนย้อมแมวด้วย
แล้วข้อดีของเขาก็คือว่าถึงแม้จะเป็นโตโยต้าชัวร์ก็ยังมีฟรีดาวน์อยู่
อ่าถูกต้องครับ
ใช่ไหม
ถ้าออกรถกับ Toyota sure ตอนนี้นะครับดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ
เพราะฟรีดาวน์อยู่ใช่
ฟรีดาวเลยแล้วก็สังเกตการรับประกันนะครับรถคันนี้รับประกันสองปีนะครับหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับนะการรับประกันนี่เหมือนรถป้ายแดงเลยอ่ะ
อืม ใช่
รับประกันดีนะ
แต่ฟรีดาวน์เนี่ยเดี๋ยวบอกก่อนเลยนะว่าฟรีดาวน์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะ
ครับ
ทุกรุ่นนะ
หลายรุ่นอ่ะหลายรุ่นนะอ่ะอันนี้คร่าวๆก่อนประมาณนี้ถ้าลูกค้าสนใจ
ใช่
ซี เอช อาร์ นะครับสีแดงคันนี้ติดต่อเข้ามา
ต่อไปมาดูมาดูอีกคันหนึ่งดีกว่าคุณเหลียง
คันนี้เลยครับนี่
อัลติสหนึ่งจุดแปด
รุ่นท็อปสุด
วีใช่ หนึ่งจุดแปด วี ตัวท็อปสุด
ใช่ครับ
อันนี้เป็นปีอะไรคุณเหลียง
คันนี้ปี สองพันสิบหก ครับผม
อ๋อ
รถแค่สี่ปีเองนะคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ สองหมื่น กว่าโล
โอ้ยไม่
อย่างกับรถป้ายแดงเลย
ใช่
นะ
แล้วราคาคุณเหลียง
ราคาอยู่ที่ ห้าแส สนเก้าหมื่นเก้าพัน
เออไม่แพงนะ เพราะปกติตัวท็อปอัลติสเนี่ย ตอนนั้นนี่ก็คือล้านกว่าบาทถ้าเป็นตัวท็อปใช่
เป็นล้านครับ เป็นล้านครับ
ตัวนี้ก็ สองตัวตัวอย่างตัว ซี เอส อาร์ กับตัวเนี้ยอัลติสเนี่ยก็คือตัวท็อปหมดเลยแต่ราคานี่
ครับ
เทียบเท่ากับตัวเริ่มต้นเลยนะ
ถูกต้อง คือถ้าลูกค้าสนใจรุ่นท็อปของ Altis นะครับ แล้วอยากได้เป็นเครื่องเบนซินธรรมดาเนี่ย
อืม
แนะนำคันนี้เลย
ใช่ เพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถเนี่ย
นะครับ
เออไม่ไม่ไม่มีย้อมแมวแน่นอน
ใช่ สีน้ำตาลสวยงามนะ แบบแบบนี้คือมันสวยแล้วก็มันไม่ซ้ำใครเป็นเอกลักษณ์นะครับ ขับคันนี้ไปนี่เท่เลย
เรียกได้ว่าตัวท็อปเนี่ยส่วนใหญ่จะมี cruise control เข้ามาด้วยนะคุณเหลียง
ก็ฟังก์ชันมาเต็มนะ Air Auto นะครับ แล้วก็ แผนที่นำทาง Navigator ก็มี
มี อาร์ โอ อี ด้วย
เอาอีกคืออะไรฮะ
<laughs> nanoe
อ๋อ Nano E นะครับ Nano E
แอร์ นะเขาเรียกว่าแอร์แบบว่าเขาเรียกแอร์อะไรนะคุณเหลียง
เขาเรียกเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับห้องโดยสาร
อืมให้หน้าใสให้หน้าใส
โดยด้วยประจุ อ่าด้วยประจุบวกลบนั่นเองนะครับ เพราะว่าเครื่องปรับอากาศในรถยนต์เนี่ย
อืม
เวลาผู้โดยสารสัมผัสกับความเย็นนานๆเนี่ย ผิวจะแห้ง ผมจะแห้ง
อืม ใช่
ระบบ nanoe เนี่ยจะมาเติมความชุ่มชื้นให้กับผู้ผู้โดยสารผู้ขับขี่
คือใครใช่ใครขับรุ่นนี้ปุ๊บหน้าใสทุกคน
ผมสวย ผิวเนียนนะครับ ผิวนุ่ม ชุ่มชื้นนะครับ ไม่แห้งตึง ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ คันนี้นะฮะ Altis รุ่นท็อปเครื่องเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูคันอื่นอีก
ข้างนอกข้างนอก
ไปไปครับ
อีกตัวนะคุณเหลียงตัวนี้เป็น Fortuner ที่ทุกคนตามหานะ
สุดยอด
ตัวนี้มันพิเศษคือเป็นเกียร์กระปุก
มันเป็นรถหายาก
ใช่
เอ่อเคยได้ยินช่วงยาวสี่ขอไหม
เอออันนั้นก็หายาก
อ่า อันนั้นก็หายากนี่เหมือนกัน Fortuner สองพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดาครับ นี่หายากมากนะ
ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง เนาะ
ครับ สองพันสิบสอง
ไมล์ก็สองแสนนิดๆแหละ
ไม่ไม่ไม่
ไมล์ก็สองแสนกว่าๆตามสภาพตาม
ตามปีตามปีเพราะว่าอันนี้รถปี
ตามไอใช่
สองพันสิบสองก็รถแปดปีแล้ว
ใช่ ใช่
แต่ไฮไลท์คือราคา
ราคาเท่าไหร่คุณเหลียงห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
ถูกต้องครับ Fortuner โฉมนี้เนี่ย ตอน ออกป้ายแดงเนี่ยตอนเปิดตัวเป็นป้ายแดงนี่ราคาแตะๆล้านนะ
อืม อืม
คือต้องบอกก่อนว่าเครื่อง สองพันห้าร้อย โฉมนี้เนี่ย
อืม
เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ที่ประหยัดน้ำมันมาก
อืม
นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo นะ นะครับ
อืม
แล้วก็ทนอึดมาก มันใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Vigo Champ อ่ะ
อ๋อ
นะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็
อืม
อึดมาก ทนมาก
อืม
นะครับ แล้วอะไหล่หาง่ายมากด้วย
ใช่ คือไม่ต้อง Fortuner หรอก ถ้าขึ้นชื่อว่าโตโยต้าอะไรมันหาง่ายอยู่แล้วไง
ครับ มาทำมา เอกลักษณ์ของรุ่นนี้สังเกตดูนะครับ บนหลังคาเนี่ยจะไม่มีจะไม่มีราวแหลก นะครับ จะเป็นหลังคาเรียบๆ
อ๋อ ก็คือจะบ่งบอกให้รู้ว่าคือเกียร์กระปุกถูกไหม
ถูกต้องครับ เป็นเกรด G Good
อื
นะครับ
ม รุ่น G
สำหรับ Fortuner เกียร์ธรรมดาเนี่ยจุดเด่นอยู่ที่เกียร์ธรรมดานี่แหละนะครับ ลูกค้าอยากจะเอาไปแต่งซิ่ง
อืม
เอาไปแต่งแรง
อืม
ออกตัวล้อฟรีเกียร์ธรรมดาเลย ดำดุเลยดำดุเลยเนี่ยดำดุเลย นะครับ ข้างหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยเห็นไหม
สองจุดเออ
อ่าน่าใช้นะ
ใช่
น่าใช้มาก
มีมีคันต่อไปไหมคันอันนี้
ซิ่งได้เลยนะไม่ต้องแต่งแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
สวิฟปีสองพันสิบสามไมล์เท่าไหร่นะคุณเหลียง
ไม้หกหมื่นกว่า
นี่ถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยนะเพราะเขาแต่งให้ครบแล้ว
ตัวนี้ราคาตั้งขายอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ๋อ
ครับแล้วบอกเลยนะครับว่าคันนี้แต่งเต็มสังเกตดูด้านหน้านะ Kevlar
ใช่ตั้งแต่ฝากระโปรงยันกันชนหน้า
ยันลิ้นหน้าสเกิร์ตหน้าแก้มข้างมาเป็น Kevlar หมดเลย
รอบค่ะเกือบเกือบรอบนะ
ตรงนี้หลายตังค์นะ
ใช่แพงด้วย
แล้วเนี่ย ขอหน้ามาแล้วไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ยางล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นแม็กซิ่งนะฮะแล้วรู้สึกได้ชัดเจนเลยเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยจัดทรงมาเรียบร้อยแล้ว
สเกิร์ตก็เป็น Kevlar นะสเกิร์ตข้าง
ใช่ นะคันนี้เอาออกไปเนี่ยสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนี่เอาไปซิ่งได้เลยโชว์สาวได้เลย
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวท็อปหรือเปล่าเพราะมี Smart Engine เนี่ยกุญแจเป็นกุญแจ Smart Engine
คันนี้เป็น Swift รุ่น จี แอล หนึ่งจุดสอง
น่าจะเป็นตัวท็อปนะเพราะมี push start
นะครับ อ่า
โอ้ภายในมีทิฟฟี่ให้ด้วยนะเวลา ปวดหัวเป็นไข้มีทิฟฟี่แผงสีเขียวให้ด้วย
ไม่ใช่ทิฟฟี่ครับอันนี้เป็น ไมค์วัดรอบครับยี่ห้ออะไรทิฟฟี่หรือเปล่าดิฟฟี่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่อันนี้คือเวลาโลกแต่ละประเทศคุณเหลียง
ครับไม่ใช่ มันเป็นไมค์วัดรอบครับของ ตามภาษารถซิ่งเขานะเขาก็ต้องแต่งกันแบบนี้
อ่า ใช่
นะ
นี่มาดูข้างหลังเลยดีกว่าข้างหลังเนี่ยเห็นไหมสปอยเลอร์
อันนี้เกียร์ออโต้นะ
ใช่
เกียร์ออโต้โอเค
สปอยเลอร์ดูดิคุณเหลียง Kevlar ป่ะ
อันนี้เอาไว้ตากผ้าได้เลยนะ
ใช่นี่ Kevlar ดูเหมือนกันดูดิฝากระโปรงหลังก็ Kevlar
ฝากระโปรงท้ายนะครับแล้วก็ แก๊ปแก๊ปหลังนะครับเป็น Kevlar หมดเลยนะ
ท่อแต่งมาแล้ว
ท่อทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ตัวนี้ถือว่าใครซื้อไปเนี่ยคุ้มเลยนะ
ตัวนี้โหดมากเลยอะ
เออไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยซื้อไปก็ขับได้เลยสวยเลย
บอก บอกเลยนะว่าโหดมากเลยตัวนี้แล้วก็ คือไมล์รถยนต์เนี่ยวิ่งไม่เยอะ
อืม
มันวิ่งอยู่หกหมื่นกว่าเองอ่ะ
ใช่สวยอยู่นะ
อืม ซิ่งเลยนะ สองเก้าเก้าจัดส่งเรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ
โอเค
เมื่อครู่ที่พาไปดูนะครับดาวศูนย์ทุกคันเลยนะ
ฟรีดาวด้วย
ฟรีดาว
ใช่แล้วก็ต้องบางบางคันเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้คนค้ำเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับก็ต้องดูลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับแล้วทุกคันนะครับเรื่องคุณภาพนี่ย้ำเลยนะคุณภาพอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่
เยี่ยมเลย
ใช่เพราะว่ามันผ่านมาตรฐานที่
ใช่
ที่โตโยต้ากำหนดไว้แล้ว
ทุกคันมีการตรวจสอบสองร้อยสิบจุด ตามมาตรฐานนะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะเจอรถย้อมแมวแน่นอน
ใช่เพราะว่าใช่เพราะว่าขึ้นชื่อว่าโตโยต้าsureยังไงเขาก็รับประกันและการันตีมีรับประกันอยู่แล้วหนึ่งปีของโตโยต้าsureเนาะ
นะครับ จริงๆแต่ละคันเนี่ยมีการรับประกันไม่เท่ากันนะนะครับอยู่ที่สภาพรถอยู่ที่ประเภทของรถมือสองคือของ
ได้ใช่
Toyota Sure เนี่ยมีมีการแบ่งเกรดรถมือสองด้วยนะครับแต่เมื่อครู่นี้มีอยู่คันหนึ่งครับตัว ซี เอช อาร์ เนี่ยคันนี้เขารับประกันสองปีเอาเป็นว่าถ้าสนใจคันไหนติดต่อเข้ามาสอบถามดูแล้วกันนะครับหรือว่า
อืม
สนใจซื้อรถยนต์มือสองรุ่นไหนนะครับแจ้งรุ่นแจ้งปีเข้ามานะครับงบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราหาให้ด้วย
ใช่
วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูก่อนนะครับ
คร่าวๆน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
คร่าวๆ นะครับ
<laughs> โอเคยังไงโอโอขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเวลามีคลิปถัดไปลูกค้าจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์ของลูกค้านะครับ
ครับ
อ่ายังไงโอฝากช่องด้วยนะครับของโอเป็นโตโยต้าพาเพลินนะครับส่วนของตากล้องก็จะเป็นโตโยต้าออนแอร์ส่วนของคุณเหลียงนะครับ
โตโยต้าพาทัวร์ครับ
ถ้าสนใจซื้อรถยังไงเนี่ยติดต่อเราสามคนได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับคือช่องทางการติดต่อนะครับแล้วส่วนลูกค้าท่านไหนท่านไหนนะครับที่จะเข้ามา ขอรบกวนนิดนึงนะครับก็คือโทรนัดล่วงหน้าก่อนสักวันสองวันนะครับเพราะบางทีเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยู่โชว์รูมอาจจะออกไปหาลูกค้าหรือว่าเอ่อไปออกบูธหรือว่าไปจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าเราหยุดทุกวันอาทิตย์
ใช่อ่าวันอาทิตย์ด้วย
แต่บางทีลูกค้าจะเข้ามาวันอาทิตย์นะครับก็แจ้งล่วงหน้าได้วันอาทิตย์เราก็ทำงานนะถ้าเกิดแจ้งล่วงหน้า
ใช่
หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยเรามาอยู่บริการให้เลย
ใช
นะครับที่โชว์รูมนะฮะโชว์รูมอยู่บางบอนนี่เอง
่ อืม
รอชมของดีอี
รอชมของดี อีพีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ